จับโจรกันนะครับ ยกมือขึ้น
นี่ไหนยังแบบแล่นแห่งตาม
ตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กหยุดหยุด ตึ๊กตึ๊ก มันขึ้นไปแล้ว
จักเล่นนี่ยังบุกปืนยังแรงทั้งหน้ามันไปเฮ็ด มันก็เจ็บ
ตึ๊ก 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 มันจะบุกเข้าไปแล้ว ไปไหนเลย ดูดิ ดูดิ ยกมือขึ้น มันมีปืนสู้ตี ยกมือขึ้นนี่ เท่านี้ตำรวจ เจ้าแม่ดูดู
สั่งรถแฮก
โถ่เอ้ย เราคงจะขี่รถตามมันไม่ได้นะครับ เราจะขี่รถตามมันไม่ได้เพราะว่า เผื่อเอาปล่อยสองมือแล้วมันล้มมันพลาด ผมก็ปล่อยเป็นอยู่ อย่าไปจับมันครับ เฮ้ย คาราได้ยัง ทำการยืนจ้องๆ นะครับ เฮ้ย ปัง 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 ดูนะ เชี่ยเฮ้ย FBI นะเว้ย What the fuck? ผมได้แรงบันดาลใจจะมาทำคลิปก็เพราะพี่